สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ตลาดนัดเกย์นะคะ หรือว่าช่อง Gays Market Thailand อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ ติดตาม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กันมาตลอด นะคะ แล้วก็ เเข้ามาคอมเมนต์อะไรต่างๆนานา หรือว่า inbox message แชทเชิดอะไรกันมาด้านหลังไมค์ ก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะคะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว น่าจะจำไม่ผิดนะ น่าจะข่าวที่แล้วมัน ยี่สิบหก เรื่องของ เรื่องของอะไร เรื่องของอะไรนะ โอ้ยความจำสั้นมาก มันมีคู่ขาแล้วมันก็มี อ๋อ การทำตลาด ธุรกิจ เซ็กช็อป นะคะ วันนี้ วันนี้คือจะมาพูดอะไรที่มันเบาๆ แล้วก็เป็นเหมือนคอมเมนต์ เป็นเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องของ ของ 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 ของผู้ชายใน ในการ เอ่อ สร้าง value ให้กับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะแบบ พวกที่จะเป็น นายแบบได้หรือเป็น artist เป็นนักร้องเป็นศิลปินอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวฉี่อีหนูเทงนี่ยังไม่ถึงคิวอีหนูเลยเนี่ย อีหนูยุ่งจังเลยอ่ะ หืม อีหนูยุ่งจังเลยเนี่ยเช้านี้เดี๋ยวก่อนขอให้ได้คุยไอ้ตรงเล่าการตลาด ผ่านผู้ชายก่อนได้ไหมเนี่ย เป็นเล่าการตลาดผ่านน้องน้องแมวหนูเฮงเฮงดีไหมเนี่ยฮะ อีหนูเทง ยุ่งทั้งวันเลยอืม เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวมันหมดเวลากันพอดี อ่ะหนูไปนอนหลับไป คือ อยากจะเล่าเรื่องของการ การ เอ่อ เขาเรียกว่า คนที่แบบว่า จะเป็นศิลปินหรือเป็นอาร์ติสต์หรือว่าเป็นดารานักร้องหรือว่าคนที่ทำงานสื่อเนี่ย โดยเฉพาะ เราจะโฟกัสไปที่ในแบบอะเนาะว่าว่าวิธีการ วิธีการที่เขาจะมี reaction ต่อ ต่อสื่อเนี่ย เราว่ามันสำคัญมากนะ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เราไปศึกษาดูไลฟ์โดยเฉพาะไลฟ์ขายของใน TikTok แล้วเราก็ไปเจอผู้ชายหล่อๆ น่ารัก น่าสนใจหลากหลายคน หลากหลายคน หลากหลายสไตล์ หลากหลายรูปแบบ รวมทั้งไปติดตามไลฟ์ของอาจารย์ชัชชาติด้วย เราก็เลยแบบ ก็เลยคิดเนี่ยว่า เอ๊ะ น่าจะพูดประเด็นเรื่องของการใช้ปาก เพื่อให้เกิดประโยชน์ และเพิ่มมูลค่าทางการตลาด น่าจะเป็นประเด็นเนี่ยที่จะเอามาพูดกัน เพราะว่าปากเนี่ยมันเป็น มันเหมือนมันเป็น มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะ ทำให้แบบ จากคนที่ไม่ได้หล่อมากแต่กลับดูดีดูหล่อขึ้นแล้วมันก็ดูน่าสนใจแล้วเรามีเคสหลายเคสมากเลยนะที่ประมาณแบบ เราลองเข้าไป ประหนึ่งเหมือนก่อกวนในไลฟ์ของบางคนผู้ชายบางคนจริงๆไม่เรียกว่าก่อกวนดีกว่าเรียกว่าเหมือนไปไปไปแอลแอลไปไปเตาะไปแตะไป ไปชวนคุยแล้วก็ดู reaction ของ นักไลฟ์ต่างๆซึ่งพวกนี้เราเนี่ยก็จะมักจะเป็นแบบเหมือนพวก อารมณ์แบบเน็ตไอดอลหน้าตาดีๆเก๋ๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าแบบ เขามี reaction ยังไงคำพูดของเขาอะแล้วเราแล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบบางคนมันมีมันมันมีเสน่ห์ในการเป็นนัก นักขาย มากๆวิธีคิดวิธีพูดอะไรของเขาแบบ เนี่ยมันมันมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะบอกว่าอะไรมา มันเหมือนไอ้คำสุภาษิตไทยอะที่ที่ที่มีอยู่อันหนึ่งอะ ที่เขาบอกว่าสวรรค์อยู่ในในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยหมายถึงว่า เราเราเข้าใจพอยนี้เลยนะมันอยู่ที่มุมมองความคิดของเราสมมุติว่าเรา เราจะมีความสุขความทุกข์ก็ได้เรื่องเนี่ยแล้วแต่คนจะมองใช่ไหม เหมือนกับว่าเราไปคอมเมนต์หรือเราไปชวนคุยในไลน์ไปแอลเขาในไลน์ของของของคนค้าขายเนี่ย แล้วเขา ตอบกลับมา วิธีการ พูดหรือการทักทาย ลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาชวนคุยหรือว่าเข้ามาพูด ในไลน์เพื่อให้มันแบบว่า เออบางทีเขาขายของแล้วเขาก็แบบ อาจจะ อยากจะ เมาท์มอยเรื่องนั้นหรืออาจจะพูดเรื่องขายราคงราคาเท่าไหร่เสร็จแล้วระหว่างรอคนที่จะแบบ confirm เข้ามาจะเอากี่ตักกี่อะไรจะซื้อหรือจะถามหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะแบบ มาอ่าน มาอ่านแชทหรือว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะ reaction กันต่อ ตอบ เอ่อยังไงบ้างมุมมองตรงนี้น่าน่าสนใจมันมันมันสะท้อนแบบวิธีคิดของเขา เรื่องหนึ่งเนี่ย ประเด็นหนึ่งเนี่ย แต่ละคนจะมีความคิดไม่เหมือนกันบางคน บางบางคนอย่างเช่น สมมุติเราไปคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ย พี่ เออ แก้มป่อง แก้มป่องนะแต่ แต่แต่แต่ หุ่นจะมีพุงไหมมีลงพุงกะทิไหมอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็เขาก็อาจจะบอกเราไปเลยบางคนเขาก็อาจจะ ไม่อ่านคอมเมนต์นี้หรือบางคนเขาก็อาจจะ หรอแก้มป่องหรือคือ reaction ของเขาบางคนมันดูแบบมีเสน่ห์บางคนก็บอกว่า เออสมัยก่อนป่องกว่านี้อีกเนี่ย ก็พยายามที่จะ เอ้ยตายแล้วน้ำล้นเดี๋ยว stop แป๊บ เฮ้ยดีจังเลยมันต่อไปได้เลยใช่ไหมไม่ต้องถ่ายใหม่นะโอเค อ่ะเฮลิคอปเตอร์มาอีกโอ้ยเสียงอะไรต่อมีอะไรเดี๋ยวก็มีเรื่อยเดี๋ยวก็มี ค้าขายของกับข้าวกับปลามาเดี๋ยวก็มีเฮลิคอปเตอร์บินผ่านเดี๋ยวก็มีหมาเห่า <laughs> สนุกสนานมากไหลนี่ดูสดมากเลย คือคือคือเราไม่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 อยากอัดคลิปแบบ มีสคริปต์อะไรมากมายเรามีประเด็นแล้วเราก็พูดตามตามสไตล์เราเราก็ปล่อยสดไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้ดูไลฟ์ไปนะคะคืออย่างนี้เดี๋ยวมาต่อกันคือประเด็นที่บอกว่า วิธี reaction สมมติเราไปบอกเขาว่าแก้มป่องหรือว่าอ้วนไหมหรืออย่างเงี้ยแต่ละคนผู้ชายแต่ละคนนะ เขาจะมี reaction ไม่เหมือนกันนะบางคนโกรธบางคนอาจจะ เราเจอคนหนึ่งอะ reaction เขาดีมากเลยเขาบอก พี่ พี่ เป็นห่วงใช่ไหมแบบว่าอยากให้เขาดูดีใช่ไหม พี่เอาผมไปแบบ ไปถ่ายแบบได้ไหมหรือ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 คือ reaction มันแบบ มันมีเสน่ห์ตรงนั้นที่เขาเป็นคนที่ดูน่ารักดูดีอยู่แล้วนะแล้วเขาก็ไม่ได้อ้วนอะไรแบบ อย่างนั้นนะ แต่แต่เรา test เฉยๆอะเรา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 อยาก test เรามีความรู้สึกว่าเสน่ห์ของการใช้ปากพูด หรือหรือเรื่องเรื่องราวหนึ่งอะเรื่องหนึ่งอะสมมติว่าเราเราบอกเขาว่าเขาแก้มป่องเนี่ย บางคนมันเป็นนรกอยู่ในใจเขาเลยขึ้นมาแบบเดือดหรืออาจจะแบบ ใครเข้ามาป่วนบ่อยจังเลยตอนนี้แบบว่ามีพวกแบบป่วนๆเยอะจังคือเขาจะมองเราป่วนและคำพูดหรือ reaction หน้าเขาอะ จะไม่ ไม่ ไม่ welcome เป็นพ่อค้าที่ไม่ welcome เป็นแบบ เน็ตไอดอลที่มาขายของอย่างที่แบบ ไม่ friendly อ่ะ อันนี้สำคัญมันรวมไปถึงเรื่องของการที่เราทำงานร่วมมือร่วม เอ่ อ ทำประสานงานร่วมกันกับหลายๆภาคส่วนนะคนนี้เป็นคนดีลง่ายคนนี้เป็นคนดีลยากคนนี้แบบ โอเค เทคใหม่ได้ไม่ ไม่ ไม่บ่นสักแอะหนึ่งแล้วมีความพยายามจะทำให้ดีขึ้นแล้วก็แบบไม่หงุดหงิด คือไอ้ความไม่หงุดหงิดเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะ แล้วเราก็เอามาใช้ในการ ในการตอบลูกค้าซึ่งเข้ามามากมายมหาศาลถามนู้นถามนี้ เยอะอยู่ แล้วเราก็ต้องควบคุมสติในการที่เราจะ reaction ออกไปเหมือนน้องคนนั้นนะที่ reaction แล้วเขาก็บอกว่า เออพี่หวังดีใช่ไหมอยากให้ผมดูดีแล้วแบบว่าก็ได้เป็นแบบ เหมือนเขากำลังจะ เป็นนักร้องสังกัดไหนก็ไม่รู้อาจจะค่ายไม่ได้ดังมากหรืออะไรคือไปเจอ ไปเจอ reaction ต่างๆในไลฟ์ของ TikTok และวิธีการ test แล้วเราก็เข้าไปดูวิธีการ reaction น่ะคนไหนมีเสน่ห์คนไหนไม่มีเสน่ห์คนไหนที่มันปากหมาอ่ะพูดง่ายๆอย่างเงี้ย หรือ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 แบบ หรือแบบ การเขียน bio ในโซเชียลมีเดียของตัวเองอันนี้สำคัญเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราไปสอนตามมหาลัยอ่ะ บางทีเรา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 จะสอนวิธีการนำเสนอตัวเองอ่ะ เราก็จะขอดู Facebook ของน้องๆนักศึกษาทั้งหมดทั้งผู้หญิงผู้ชายดูหน้าตา เราก็บอกเฮ้ยเราน้องเป็นแบบ นักศึกษานิเทศอะวิธีการทำโซเชียลมีเดียหรือว่าโปรไฟล์ของตัวเองอะบางทีมันต้องขายนะ แล้วมันต้องดูดีเพราะอย่างของเราอะ ลูกค้ามาดูอะอย่างของพี่เนี่ยเวลาลูกค้ามาดูอย่างเงี้ย ลูกค้าบางคนบอกว่าเฮ้ยไล่ไล่ลงไปของคุณแบบ ดูโอเคเลยอะ ดูดีอะรวมทั้ง ไอ จี ด้วยนะเนี่ยนี่นี่นี่เขาพยายามปรับ ไอ จี ใหม่ให้มันดูแบบ ไม่อิเล็กเคขามากอะคือบางทีมันเป็นคลิปบ้างเป็นภาพนิ่งบ้างเป็น พาแม่ไป กินข้าวบ้างเดี๋ยวก็ เรื่อง แมวบ้างอุ่มแมวเล่น challenge นู่นนี่ในของ TikTok บ้างใช่ไหมแล้วก็ยังมีภาพผู้ชายบ้างแล้วก็มี ไปกับเพื่อนเพื่อน girl gang บ้างมันอีเหล็กเขะขะมั่วไปหมดเลยใน ไอ จี อ่ะเราก็เลยแบบต้องกลับไป back to basic เพราะว่าเร็วๆนี้มันมี memory ใน Facebook ขึ้นมาแล้วเราโพสต์ใน ไอ จี เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ว่า ไอ จี ของเราคือ เอ่อ username มันคือ Patty Look เนี่ยใช่ไหมฮะ ก็ก็มันเด้งขึ้นมาแล้วภาพสมัยก่อนมันดูเอ้ยเราแบบทำไม ไอ จี เราสมัยก่อนมันดู Presentation มันดูดีมันมันมัน smooth มันสีสันมันดูโอเคสวยงามมันมีแต่ภาพแบบผู้ชายน่ารักน่ารักหมดเลยแล้วมันคือเข้าคอนเซ็ปต์ Patty Look ในสิ่งที่เรามองดูสิ่งที่เราเห็นนะเราเรามองดูอยู่ผู้ชายเออน่าสนใจอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องไปปรับปรับลุคแล้วเราก็เลยบอกว่า เอ่อเวเวลาที่นักเรียน Presentation หรือการนำเสนองานโฆษณาหรือหรือแม้แต่เอเจนซี่โฆษณาเองวิธีการที่เขาจะเป็นบริษัทโฆษณา ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ ความ creative art อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่ามี art direction ที่ดีเนี่ย ไอออฟฟิศเขาอะสังเกตไหมออฟฟิศระดับ ใหญ่ๆอะอย่าง Google อย่างเงี้ย ที่ไหนอีกนะไม่รู้อะ ในพวก ไอทีเก๋ๆอะเขาก็จะแบบว่าทำตกแต่งแบบ เลิศๆดีๆอะ ให้มันดูแบบว่ามันมีสไตล์มีบุคลิกแบบ มันทันสมัยมันเพราะว่ามัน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  reflect แบรนด์ของเขาด้วยเหมือนกัน Facebook คุณก็ต้องทำให้มันดูโอเคใช่ไหม การเขียน bio อะ บางคนวิธีคิดอะมันสะท้อนลงไปใน ใน ใน bio ของตัวเองนะหมดเนี่ยเราไปกดรับหลายๆคนใน ไอ จี บางทีแบบ เราก็เหนื่อยเหนื่อย บางคนพูด พูดแล้วเราไม่อยากรับเลยในไบโอเขาเหมือนเหมือนเขาเขาจะบ่นว่า เขาเขาเหมือนเขาจะบ่นว่าอะไรนะ ประมาณว่า ถ้า ถ้าไม่โชว์หน้าไม่ต้องทักมาอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ของเขาเองเขาก็เป็นแบบอวตารนะ มีแล้วแบบงงๆเรางงมากนะ แล้วเขาเราก็พูดจาแบบ ขอความเป็นส่วนตัวบ้าง ใครที่แอดมาไม่มีหน้าไม่ต้องไม่ต้องแอดมารำคาญอะไรคือคือคำพูดอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราว่ามัน negative แล้วเราเราว่าผู้ชาย มันดูไม่มีเสน่ห์คำพูดแบบเนี้ยเราเราว่าเขาไม่ควรเขาไม่ควรพูดในไบโอ คือคือ ถ้าเขาจะไม่รับใครเขาก็ไม่ต้องรับไม่ไม่ไม่ต้องรับดีกว่า เนาะอ่ะคือมันไม่ต้องแบบเขียนลงไปในไบโอขนาดนั้นนะมัน มันดูซีเรียสจริงจังไปอาจจะแบบเออมา มาพูดหน่อยนึงในทวิตแบบโพสต์บ้างแบบโอ๊ยใครก็ไม่รู้มาขอ add ใน ไอ จี เยอะแยะเลยแล้วก็แบบไม่มีหน้าไม่มีตาเป็นตัวการ์ตูนการ์ตูนแล้วมาแบบ เอ่อมาขอ add ก็เลยแบบว่าเออเลยไม่ไม่รับ add อะไรอย่างเงี้ย แล้วจริงๆหลายๆคนเขาก็ทำกันแบบนั้นนะถ้าเกิดไม่มีรูปไม่มีหน้าไม่มีตาดูไม่รู้ใครเป็นใครเขาก็ไม่ค่อยอยากจะ รับมันก็เป็นเรื่องปกติแต่แต่ไม่ควรระบุลงไปในไบโอว่า กูจะไม่รับมึงเพราะมึงไม่มีรูปอะไรคือมันมันดู มันดู ไม่ค่อย friendly หนึ่งนะสอง แถมตัวเองก็ก็ก็ไม่มีรูปอีกอย่างเงี้ย มันมัน มันย้อนแย้งอะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะแบบว่า อยู่ในวงการบันเทิงโดยเฉพาะคนที่จะเป็นแบบพรีเซนเตอร์ แบรนด์นะไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือว่าเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ย การที่เขาจะไปสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ออกไปผ่าน โซเชียลมีเดียหรือการให้สัมภาษณ์การตอบสื่อหรือการ การไปออกรายการการไปพูด กับเกมโชว์อะไรต่างๆมันมี มันมีผลย้อนสะท้อนกลับมาที่ตัวตนของเขาอะ ใช่ไหมแล้วมันมันสร้างเสน่ห์ได้เร็วๆนี้เองเราอย่างเพิ่งไปคอมเมนต์เลยอย่างเงี้ยอย่าง The Voice Thailand เนี่ย All Star เนี่ย The The Voice All Star Thailand อะไรเนี่ย สสังสังเกตไหมว่าโค้ชแต่ละคนเขาก็จะมี ฝีปากมีวิธีคิดซึ่งมันมาจาก thinking วิธีคิดหรือความรู้ความสามารถที่มันสะสมการมุมมองของเขาอะ มันสะท้อนออกมา คือมันตลกถูกที่ถูกทางหรืออย่างโค้ชป๊อปซึ่งเราชื่นชมเขาว่าเขาเอาอยู่แล้วเขาเอาตัวรอดได้เขาเป็นโค้ชน้องใหม่แล้วแบบ มันสร้างสีสันนะมันทำให้เขามีวาลูขึ้นมาอันนี้สำคัญนี่คือประเด็นที่จะพูดวันนี้เลยคือทำยังไงให้เรามันมีวาลูขึ้นมาจากการพูดแล้วมันดูมีเสน่ห์น่าสนใจแล้วคนก็รู้สึกแบบ ฟังแล้วแบบ รัก love แล้วอยากจะแบบ มาซึ่งบางทีมันต้องมีความอดทนนะโดยเฉพาะคนที่มาทำธุรกิจค้าขายอะ ใช่ไหมไปเจอแม่ค้าโอ้ยอีเรื่องแม่ค้าเนี่ยเมาได้เลยแม่ค้าในตลาด แถวบ้านอย่างเงี้ยอีบางคนก็หน้าหงิกไม่พอแล้วคำพูดคำถามหรือสมมุติว่าเรา เราถามว่า โลละเท่าไหร่หรือบางทีคือคืออีป้าราคามันไม่ได้ ใหญ่ชัดเจนมากแล้วบางทีเราปากไวเราไปถามเขาก็บอกเนี่ยค่ะแปะอยู่เนี่ย ราคานี้หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือ เราว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่ควรไม่ควรพูดที่จะแบบ นอกจากมันเหลือแค่เหลือ จริงๆและอีนี้แบบ วุ่นวายจูจี้จุกจิกถามแล้วถามอีกกว่าจะซื้อ เอ่อมะละกอสักชิ้นหนึ่งแล้วก็แบบวุ่นวายมากก็อาจจะแบบถามคำตอบคำบ้างอะไรแบบว่าแต่ก็แต่แต่มันก็ต้องแบบ สุภาพหน่อยอะเนาะอืมอะไรอย่างเงี้ยคือคือวิธีการใช้ปากมันสำคัญไง แม้แต่ตัวในแบบเองที่มันจะเกิดได้ที่มันจะพูดคุยกับผู้จัดการพูดกับตากล้องพูดกับอะไร อย่างเงี้ย นะคะผู้กำกับอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงดีลงานกับลูกค้าการ การที่จะมัดใจแบบเจ้าของแบรนด์ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า brand ambassador ได้อย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ย การรู้จักขอบคุณเขาในโอกาสสำคัญพิเศษหรือการที่จะแบบ ให้เครดิตเขาหรือพูดถึงหรืออะไรมันสร้าง value อะไรอย่างเงี้ยแบรนด์รักตายเลยอย่างเงี้ยดูอย่างลิซ่าดิวิธีการพูดเขาอะลิซ่าเป็นคนพูดแบบฉลาดพูดนะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญการการที่เราทำมาค้าขายอยู่ใน business เนี่ย ถึงถึงถึงได้บอกว่าแม้จะจะขาย ของอะไร กะปิน้ำปลาขายของชำอ่ะโอ้ยมีบางคนน่ะในร้านของชำแถวบ้านนะปากหมามากแล้วแบบรู้กันทั้งซอยแล้วแต่คนแบบ บอกว่าอุ้ยเจคนนี้เหรอแบบ เกลียดมันมากเลยแบบ นิสัยไม่ดีขี้เหนียวขี้งกขี้ตืดคำพูดคำจาจะใส่ถุงใส่อะไรทอนบาทสองบาทอะไรไม่มีปัดเศษปัดอะไรร้านบางร้านนะไปซื้อผักอันนี้ใส่ดีมากเลยสมมติมัน มันนั้นซื้อไปเท่าไหร่ว่าแปดสิบสามบาทบอกขอแปดสิบได้ไหมบอกโอเคคือมันจบแบบ ไม่มีชักสีหน้าไม่มีอะไรแบบ มัน เขาเห็นเราเป็นลูกค้าประจำเราซื้อบ่อยๆเดี๋ยวก็ซื้อวุ้นเส้นเดี๋ยวก็ซื้อกระเทียมเดี๋ยวก็ซื้อมะเขือเทศซื้อแตงกวาซื้อผักบุ้งซื้อกะหล่ำ คือ ผักกาดขาวซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยคือซื้อเขาประจำแล้วในนั้นในตลาดมันมีร้านผักแผงผักอยู่ตั้งหลายหลายร้านนะ มันต้องมีความแบบ passion ในการ อยู่ที่ความคิดน่ะถูกสุขอะไร ทุก อะไรวะ ทุกข์หรือสุขเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดเราเนี่ยถ้าเราแบบไม่เครียดกับบางสิ่งบางอย่างหรือหรือ reaction กับบางคนกับลูกค้าหรือกับ เพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราแบบดูมีเสน่ห์อันเนี้ยมันคือเรื่องของเสน่ห์ ซึ่งซึ่งอยากพูดมากๆเลยแล้วเวลาเรารับนายแบบมาเนี่ย เราก็ต้องมีการสัมภาษณ์ก่อนดูตัวการการวางตัวการที่เขา take care หรือจะเรียกว่า ไม่ใช่ take care จะใช้คำว่าอะไรการให้เกียรติซึ่งกันและกันกันการมีสัมมาคารวะแหมเราจะว่าเราเป็นแบบ เจ้าขุนมูลนายก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่นะแต่การที่แบบ การที่แบบ น้องนายแบบเนี่ยมันมันมันคัดเลือกมันต้องมองหลายมุมหลายด้านนะเรื่องทั้งประวัติโปรไฟล์การศึกษาโน่นนี้นี่นั่นแล้วมันเก็บเป็นความลับทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความลับหมดเลยไง แล้วเราก็ต้องดูว่าอีกคนนี้มัน เป็นน้องนายแบบปากมากขี้เมาไม่เมากับอีกคนนั้นคนนี้พูดความลับรั่วไหลอะไรต่างๆหรือเปล่ามันเก็บได้ไหมคือมันมีความเป็นแบบผู้ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันสำคัญมันการมันมันเหมือนเป็นมันเป็น attitude ที่แสดงออกมาเป็นคำพูดออกเป็น reaction ออกมาเป็นอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นนะ มัน มันก็เลยเหมือนกับ เหมือนกับ เวลาเราดิวกับลูกค้าสปาชายของเราเรา เราก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องอะไรแบบบางทีก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย คือการทำมาค้าขายอ่ะมันมันมันก็ต้องแบบอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอะนะแต่ว่าเราต้องแบบมีสติตลอดเวลาเราก็ต้องแบบ พยายามเข้าใจมนุษย์นะมันเป็นเรื่องของเชิงจิตวิทยาเหมือนกันและสำคัญในการทำมาค้าขายการทำการตลาดและลูกร้านไหนลูกค้าติดแต่สังเกตสิพ่อค้าแม่ค้าแบบ friendly แล้วแบบ nice มากเป็นคน nice มากอะแล้วลูกค้าเราเองอะแบบคน nice nice เยอะมากแบบ nice มากน่ารักผู้ดีมากแบบเยอะมากๆแบบวางตัวหรือการพูดหรือการแบบ โอ้โหทำได้อีกคลิปหนึ่งเลยอะถ้าจะสรรเสริญเยินยอลูกค้าในของเราที่เราพบเจอลูกค้า member ลูกค้าประจำของเราแต่ละคนนะ ผู้ดีผู้ดีเป็นคุณหมอเป็นแบบ อาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็น เป็นข้าราชการ ชั้นสูงสูงระดับสูงเป็นแบบ เจ้าของธุรกิจคนรุ่นใหม่ยุคใหม่คุณหมอน่ารักน่ารักแบบ น่ารักมากแล้วพี่แบบพูดถึงแม่เราพูดถึง อะไรแบบ เขาเป็นคน nice นะคำพูดคำจามันสร้างเสน่ห์เพราะฉะนั้นนะถึงได้บอกว่าการทำธุรกิจตรงนี้สำคัญมาก นะคะ โอ้ยอ่ะโอเคคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับ คุณผู้ชม พอสมควรนะคะยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ทุกสิ่งทุกอย่างกด subscribe กด เอ่อแชร์ไปให้เพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะก็ได้ได้รับรู้ได้ประโยชน์ข่าวสารแล้วก็ขอบคุณมากเลย ที่ เอ่อติดตามกันมาตลอดนะคะวันนี้คงจะต้อง บายบายไปก่อนแล้วค่อยพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ก็ เอ่อ จะพยายามทำคลิปให้มันเยอะๆขึ้น เร็วๆขึ้นนะจ๊ะ โอเค ลาไปแล้ววันนี้บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย